สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคโนโลยีที่เรียกว่าพลิกวงการวัคซีนไปเลยนะคะ ก็คือวัคซีนชนิด mRNA นั่นเองค่ะ เรามีบทปริทัศน์เชิงลึกด้านภูมิคุ้มกันวิทยาอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะคะว่ากลไกข้างในเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลย ไปจนถึงว่าร่างกายเราตอบสนองกับมันยังไง
ครับ เป็นแนวคิดที่แบบน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือเราใช้กลไกของเซลล์เราเองนี่แหละ มาสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งมันต่างจากวัคซีนแบบเดิม ๆ ที่เราคุ้นเคยกันเยอะเลย เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันครับว่า อะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้มันทั้งแตกต่างแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงด้วย
งั้นเราเริ่มจากหลักการง่ายๆก่อนเลยนะคะ หลักชีววิทยาพื้นฐานที่ว่า DNA เก็บข้อมูล แล้วก็ส่งคำสั่งผ่าน mRNA ให้เซลล์สร้างโปรตีน
ใช่ครับ ถูกต้องเลย ลองนึกภาพง่ายๆนะครับว่า mRNA เนี่ยเหมือนเป็นพิมพ์เขียวชั่วคราว หรืออาจจะเหมือนสูตรอาหารก็ได้ครับ ที่เซลล์ใช้สร้างโปรตีนตามคำสั่งที่มาจาก DNA อีกที แต่ตัว mRNA เองเนี่ยมันทำงานอยู่ข้างนอกนิวเคลียสนะครับ ในส่วนที่เรียกว่าไซโทพลาซึม
อ๋อ ค่ะ แล้วทีนี้วัคซีน mRNA เอาหลักการเนี้ยมาใช้ป้องกันโรคได้ยังไงคะ
คือแทนที่เราจะฉีดตัวเชื้อโรคเข้าไป ไม่ว่าจะแบบที่ตายแล้ว หรือแบบที่ทำให้อ่อนแรงลง หรือแม้แต่ชิ้นส่วนโปรตีนของเชื้อโดยตรง เราส่งแค่สูตรนะครับ หรือก็คือ mRNA ที่เขียนคำสั่งให้สร้างโปรตีนส่วนเล็กๆ ของไวรัส ที่มันไม่ก่อโรค อย่างเช่น โปรตีนหนามของไวรัส SARS-CoV-2 ส่งเข้าไปในเซลล์เรา อย่างเซลล์กล้ามเนื้อตรงที่ฉีด เซลล์เราก็จะอ่านสูตรนี้ แล้วก็ผลิตโปรตีนหนามขึ้นมาเองเลยครับ เหมือนเราเปลี่ยนเซลล์เราให้เป็นโรงงานผลิตวัคซีนจิ๋วๆชั่วคราว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ตรงนี้น่าทึ่งมาก คือมันเร็วแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆเลยนะคะ ในการออกแบบผลิตทำให้แบบถ้ามีไวรัสกลายพันธุ์ขึ้นมาก็ปรับสูตรรับมือได้เร็วกว่าวัคซีนแบบเก่าๆเยอะเลย
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นจุดแข็งสำคัญเลย มันเปลี่ยนวิธีคิดในการพัฒนาวัคซีนไปเลยครับ
แต่มีคำถามค่ะ คือตัว mRNA เองเนี่ยมันค่อนข้างบอบบางไม่เสถียรเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วเราจะส่งมันเข้าเซลล์ยังไงไม่ให้มันสลายไปซะก่อน
คำถามดีมากครับ ใช่เลยครับ mRNA นี่สลายตัวง่ายมาก ๆ จริง ๆ เราก็เลยต้องมีเหมือนกับเกราะป้องกัน หรือยานพาหนะพิเศษ ที่เรียกว่าอนุภาคนาโนไขมัน หรือ Lipid Nanoparticle ชื่อย่อๆ ก็ LNP ครับ เอาไว้ห่อหุ้มตัว mRNA นี่แหละครับ
LNP นะคะ
ครับผม ตัว LNP นี่ก็ออกแบบมาฉลาดนะครับ มันมีไขมันหลาย ๆ ชนิดทำงานร่วมกันอยู่ข้างใน อย่างเช่น ไขมันที่มันเปลี่ยนประจุได้ตามค่า pH หรือ ionizable lipids อันนี้สำคัญมากตอนที่ต้องปล่อย mRNA ออกมาในเซลล์ แล้วก็มีไขมันอีกแบบที่ช่วยพรางตัว LNP ไม่ให้ระบบภูมิคุ้มกันเรามาจัดการเร็วเกินไป
อ๋อ ค่ะ
พอเราฉีดวัคซีนเข้ากล้ามเนื้อไปแล้วเนี่ย เซลล์แถวๆนั้น โดยเฉพาะพวกเซลล์นำเสนอแอนติเจน หรือ APCs ที่เป็นเหมือนหน่วยลาดตระเวนของระบบภูมิคุ้มกัน มันก็จะมากิน หรือกลืนกิน LNP เข้าไปในเซลล์ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า endocytosis เข้าไปอยู่ในถุงเล็กๆ ชื่อ endosome
เอนโดโซม น่าสนใจตรงนี้เลยค่ะ แล้วทีนี้ mRNA มันจะออกมาจากถุงเอนโดโซมได้ยังไงคะ มันเหมือนติดอยู่ในนั้นเลย
ครับ คือข้างในเอนโดโซมเนี่ยสภาพมันจะมีความเป็นกรดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งไอ้ความเป็นกรดนี่แหละมันไปกระตุ้นให้ไขมัน ionizable lipid ที่ว่าเปลี่ยนประจุตัวเอง พอประจุเปลี่ยนมันก็ไปทำปฏิกิริยากับเยื่อหุ้มของเอนโดโซมทำให้เยื่อหุ้มมันเสียสภาพหรือแตกออก เหมือนเราเจาะถุงนะครับ mRNA ที่อยู่ข้างในก็เลยถูกปล่อยออกมาสู่ไซโทพลาซึมได้
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ แล้วพอออกมาในไซโทพลาซึมแล้วไรโบโซมในเซลล์ก็จะเข้ามาอ่านรหัส แล้วก็สร้างโปรตีนหนามตามคำสั่งนั้นเลย
ขอย้ำตรงนี้หน่อยนะคะ คือสำคัญมากว่า mRNA เนี่ย มันทำงานแค่ในไซโทพลาซึมเท่านั้น ไม่ได้เข้าไปยุ่งในนิวเคลียส ไม่ได้ไปยุ่งกับ DNA ของเราเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะถูกเซลล์ย่อยสลายไปเองตามธรรมชาติในไม่กี่วัน
ถูกต้องครับ
แต่โปรตีนหนามที่เซลล์สร้างขึ้นมานี้สิคะ ที่จะอยู่กระตุ้นภูมิคุ้มกันเราไปอีกหลายสัปดาห์เลย
ใช่ครับ ถูกต้องเลย แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับ LNP นะครับ คือตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะเฉยๆนะ มันยังทำหน้าที่คล้ายๆเป็น adjuvant หรือสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันไปในตัวด้วยครับ ช่วยปลุกระบบภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด innate immunity ให้ตื่นตัว แล้วก็ดึงเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นๆ ให้มาที่บริเวณที่ฉีดมากขึ้นด้วย เหมือนได้โบนัสเสริมมาอีกครับ
อ๋อ ตัว LNP เองก็ช่วยกระตุ้นด้วย ดีเลยค่ะ ทีนี้พอเซลล์เราสร้างโปรตีนหนามขึ้นมาแล้ว ระบบภูมิคุ้มกันขั้นสูง หรือแบบปรับตัวของเรา จะเข้ามาจัดการกับโปรตีนแปลกปลอมนี้ยังไงต่อคะ
ครับเซลล์ APCs ที่ได้โปรตีนหนามไปแล้วเนี่ย มันจะเดินทางไปยังต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้ ๆ นะครับ ที่นั่นมันจะย่อยโปรตีนหนามเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็นำเสนอชิ้นส่วนเหล่านี้ให้กับเซลล์ T ชนิดหนึ่ง เรียกว่า T helper cell หรือ CD4+ T cell ผ่านโมเลกุลที่ชื่อ MHC class 2 ตัว T helper นี่แหละครับ เปรียบเสมือนผู้จัดการหรือผู้ควบคุมหลักของการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันขั้นสูงเลยครับ
ค่ะ ผู้จัดการ
ครับ แล้ว T helper เนี่ยก็จะไปสั่งงานเซลล์สำคัญอีกตัวคือ B cell ให้เริ่มทำงาน กระบวนการสำคัญมาก ๆ จะเกิดขึ้นในโครงสร้างพิเศษในต่อมน้ำเหลืองที่เรียกว่า Germinal Center หรือศูนย์เกิดเซลล์ครับ
ศูนย์เกิดเซลล์
ครับ ในนี้นี่เองที่เซลล์ B จะได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้น มีการคัดเลือก มีการปรับปรุงตัวเอง ผ่านกระบวนการอย่าง somatic hypermutation หรือ affinity maturation เพื่อให้มันสามารถสร้างแอนติบอดีที่จับกับโปรตีนหนามได้ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ผลลัพธ์สุดท้ายจากศูนย์ฝึกนี้ เราจะได้เซลล์หลักๆ 2 ชนิดครับ คือ 1. Plasma cell Plasma cell ซึ่งเป็นโรงงานผลิตแอนติบอดีคุณภาพสูง ปล่อยออกมาในกระแสเลือดเยอะๆ กับ 2 คือ Memory B cell หรือเซลล์ B ความจำที่จะจดจำโปรตีนหนามนี้ไว้ ถ้าเราเจอเชื้อจริงในอนาคต เซลล์นี้จะพร้อมตอบสนองได้เร็วมากๆ
สุดยอดเลยค่ะ นั่นคือฝั่งของการสร้างแอนติบอดี แล้วการตอบสนองที่ใช้เซลล์จัดการโดยตรงล่ะคะ มีไหมคะ
มีครับ การที่เซลล์ของเราเองเนี่ยแหละ เป็นตัวสร้างโปรตีนหนามจาก mRNA ขึ้นมา มันเป็นการเลียนแบบการติดเชื้อไวรัสตามธรรมชาติอย่างหนึ่งเลยนะครับทำให้เซลล์ที่สร้างโปรตีนหนามเนี่ยสามารถนำเสนอชิ้นส่วนโปรตีนนั้นผ่านช่องทางอีกแบบหนึ่งได้ด้วย คือผ่าน MHC Class 1
อ๋อ คนละช่องทางกับที่ APCs ใช้คุยกับ T helper
ใช่ครับ สัญญาณผ่าน MHC Class 1 เนี่ย มันจะไปปลุกเซลล์ T อีกชนิดหนึ่ง คือ CD8 plus T cell ให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Cytotoxic T lymphocyte หรือ CTL หรือที่เราอาจจะเรียกว่าเซลล์ T นักฆ่าครับ
เซลล์ทีนักฆ่า
ครับ เซลล์พวกนี้พอถูกกระตุ้นแล้ว มันจะออกลาดตระเวนไปทั่วร่างกายเลย คอยตรวจหาเซลล์ไหนก็ตามที่กำลังติดเชื้อไวรัสจริง ๆ ถ้าเจอเซลล์ที่ติดเชื้อ มันก็จะเข้าไปทำลายเซลล์นั้นโดยตรงเลยครับ เพื่อหยุดการแพร่กระจายของไวรัส
โห เท่ากับว่าวัคซีน mRNA นี่กระตุ้นครบเลยนะคะ ทั้งสร้างแอนติบอดีไว้คอยจับไวรัสนอกเซลล์ แล้วก็สร้างกองทัพเซลล์นักฆ่า ไว้จัดการเซลล์ที่ติดเชื้อไปแล้ว แถมยังสร้างความจำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราอีกด้วย
ถูกต้องเลยครับ ครบเครื่องมาก เราได้ทั้ง Memory B cells และ Memory T cells ทั้ง CD+ และ CD8+ ที่จำลักษณะของโปรตีนหนามนี้ได้ทำให้เมื่อเราเจอเชื้อโรคจริง ๆ ในภายหลัง หรือแม้แต่ตอนที่เราไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ระบบภูมิคุ้มกันของเราจะเกิดการตอบสนองที่เรียกว่า anamnestic response หรือการตอบสนองแบบทุติยภูมิ ซึ่งมันจะเร็วขึ้น แรงขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วยครับ มีการสร้างแอนติบอดีที่ดีขึ้นไปอีก
อ๋อ การฉีดเข็มกระตุ้นมันไม่ใช่แค่เพิ่มปริมาณแอนติบอดีเฉย
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันเหมือนเป็นการฝึกซ้ำและอัปเกรดความจำทางภูมิคุ้มกันของเราด้วย อาจจะมีการปรับปรุงการตอบสนองผ่าน Germinal Center รอบใหม่ด้วยซ้ำครับ
เข้าใจเลยค่ะ ประสิทธิภาพนี่ดูน่าทึ่งมากๆ แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ ที่หลายคนอาจจะยังกังวลอยู่
ครับ เรื่องความปลอดภัยนี่ก็มีการเก็บข้อมูลกันเยอะมากๆ จากการใช้งานจริงในประชากรหลายร้อยล้านคนทั่วโลกเลยนะครับ ข้อมูลก็ยืนยันตรงกันว่ามีความปลอดภัยสูงครับ อาการข้างเคียงที่พบบ่อยๆ ส่วนใหญ่ก็ไม่รุนแรง เช่น ปวดบวมแดงร้อนตรงที่ฉีด หรือบางคนอาจจะมีไข้อ่อนเพลียปวดหัวปวดเมื่อยตามตัว ซึ่งจริง ๆ แล้ว อาการพวกนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ว่าระบบภูมิคุ้มกันของเรากำลังตอบสนองกำลังทำงาน
อ๋อ เป็นสัญญาณว่าวัคซีนทำงาน
ใช่ครับ ส่วนผลข้างเคียงที่รุนแรงกว่านั้น อย่างเช่นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ อันนี้ก็ต้องบอกว่าพบได้น้อยมากๆครับ มักจะเจอในกลุ่มวัยรุ่นชายหลังการฉีดเข็มที่ 2 มากกว่า แต่ถึงพบน้อยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่โดยรวมแล้วข้อมูลล่าสุดที่มีการศึกษาทบทวนกันเนี่ย ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่า ประโยชน์ของวัคซีนในการป้องกันการป่วยหนัก การเข้าโรงพยาบาลหรือการเสียชีวิตจากโควิด -19 เนี่ย มันมีมากกว่าความเสี่ยงจากผลข้างเคียงเหล่านี้อย่างมีนัยสำคัญมากๆ
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ นั้นมองไปข้างหน้าบ้าง อนาคตของเทคโนโลยี mRNA นอกเหนือจากวัคซีนโควิด -19 ตอนนี้เขามองไปถึงไหนกันแล้วคะ มีศักยภาพจะทำอะไรได้อีกบ้าง
โอ้โห ศักยภาพนี่มหาศาลเลยครับ ตอนนี้กำลังมีการวิจัยและพัฒนาวัคซีน mRNA สำหรับโรคติดเชื้ออื่น ๆ อีกเยอะเลย อย่างเช่น ไข้หวัดใหญ่ HIV RSV หรือแม้แต่โรคอื่น ๆ อย่างมาลาเรีย วัณโรค แล้วที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ก็คือการนำไปใช้กับมะเร็งครับ
มะเร็งเหรอคะ
ใช่ครับ กำลังพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า วัคซีนรักษามะเร็งเฉพาะบุคคล Personalized Cancer Vaccine แนวคิดก็คือไปตรวจหาโปรตีนกลายพันธุ์ที่มันจำเพาะมาก ๆ บนผิวเซลล์มะเร็งของผู้ป่วยแต่ละคน ที่เรียกว่า neoantigens แล้วก็ออกแบบ mRNA ให้ร่างกายเราสร้างโปรตีนนั้น ๆ ขึ้นมา เพื่อกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเองนี่แหละ ไปเรียนรู้และจดจำแล้วก็เข้าไปโจมตีเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะเลย
โห ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะคะ
ครับ แต่มันกำลังเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมองไปถึงการใช้ mRNA ในการรักษาโรคทางพันธุกรรมบางชนิดด้วย ที่ร่างกายขาดโปรตีนบางอย่างไป ก็อาจจะใช้ mRNA ส่งคำสั่งเข้าไปให้เซลล์สร้างโปรตีนที่ขาดหายไปนั้นขึ้นมาทดแทนได้
ฟังดูมีความหวังมาก ๆ เลยค่ะ แต่ก็น่าจะยังมีความท้าทายอยู่บ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ยังมีเรื่องที่ต้องพัฒนาต่อ อย่างเช่น การเก็บรักษาวัคซีน mRNA ที่ปัจจุบันยังต้องใช้อุณหภูมิต่ำมาก ๆ อยู่ หรือการพัฒนาระบบนำส่ง LNP ให้มันดีขึ้นไปอีก ให้มันส่ง mRNA ไปยังเซลล์เป้าหมายได้แม่นยำขึ้น หรือลดปฏิกิริยาข้างเคียงลงได้อีก ซึ่งตอนนี้ก็มีการวิจัยเยอะมากครับ ทั้ง LNP รุ่นใหม่ ๆ สูตรวัคซีนแบบผงแห้งที่ไม่ต้องแช่เย็นจัด หรือแม้แต่เทคโนโลยีที่เรียกว่า sRNA หรือ Self Amplifying RNA ที่มันจำลองตัวเองได้ทำให้ใช้โดสน้อยลง
ค่ะ ก็คงต้องติดตามการพัฒนากันต่อไปนะคะ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมแล้วนะคะว่าเทคโนโลยี mRNA เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของวัคซีนโควิด -19 อย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนแพลตฟอร์มเทคโนโลยีที่ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้เร็ว แล้วก็มีศักยภาพที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิธีการป้องกัน และรักษาโรคต่างๆ ได้อีกมากมายเลยในอนาคต
ใช่เลยครับ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจ ให้เราลองไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อตอนนี้เรามีความสามารถที่จะเหมือนกับเขียนโปรแกรมให้เซลล์ในร่างกายเราสร้างโปรตีนอะไรก็ได้ที่เราต้องการได้ตามสั่งแบบนี้แล้วเนี่ย ในอีก 10 ปีข้างหน้า หรือในทศวรรษหน้า เทคโนโลยีนี้มันจะเปิดประตูไปสู่การรักษาโรคที่ซับซ้อนอื่น ๆ นอกเหนือไปจากแค่โรคติดเชื้อหรือมะเร็ง ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงในวันนี้ได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าติดตามมากๆครับ